แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองมันก็ทำให้เกิดสภาพของการที่ถูกวิเคราะห์ ว่านี่เท่ากับว่า คุณทักษิณเนี่ยได้นำพาคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวเนี่ยเดินเข้าสู่ killing zone ในทางการเมืองเดินเข้าสู่กับดักในทางการเมือง นะฮะเดินเข้าสู่การเป็นตัวประกันในทางการเมืองให้กับทางฝ่ายอนุรักษ์นิยม หรือไม่ ในวงการบางคนบอกว่า ใช่เป็นเรื่องของการเดินเข้าไปด้วยความเต็มใจและยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งฝ่ายของคุณทักษิณ และก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ประมาณว่าสมประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณนพรัตน์ ฟังดูสถานการณ์มาแล้วดูข้อมูลมาแล้วมันประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับว่านี่คือการเดินเข้าสู่กับดัก ทางการเมืองทั้งที่รู้ แต่ก็ต้องไปเพราะว่ามันสมประโยชน์กันพูดอย่างนี้กล่าวถูกไหมฮะ
ครับก็ถูกครับ ผมคิดว่าคุณทักษิณเขาก็มองเห็นประโยชน์ของเขา ในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าหากคุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันจะสำเร็จได้ง่ายกว่านะแล้วก็ค่อนข้างแน่นอน คือก็คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะคุ้มค่ากับความเสี่ยง
ครับ อ๋อ อ่า
นะฮะก็เขาคงจะ
อืม
ศึกษาความเสี่ยงอะไรแล้วนะฮะ บริหารความเสี่ยงได้ นะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นแบบนี้ฮะ
อืม
คือไม่เสี่ยงไม่มีฮะไม่เสี่ยงไม่มีไม่เสี่ยงก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อุตส่าห์ ทิ้งคุณ เศรษฐา <laughs> นะฮะ ทิ้งคุณเศรษฐามาอย่างนี้เนี่ยจะไป เสียเวลาไปทำไมนะที่จะเอาคนอื่นมาเป็น
อืมฮึ ครับ
นะฮะ
ครับ เรื่องของโควต้าของรัฐมนตรีเนี่ยมันจะเป็นประเด็น ที่ได้มีการหยิบมาตอนนี้เอากระทรวงแรกก่อนเลยที่จะเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะลามไปถึงไหนนะฮะมันจะลามไปถึงของพรรคการเมืองอื่นๆหรือเปล่าแต่เอาเฉพาะของพรรครวมไทยสร้างชาติคือกระทรวงพลังงานเนี่ยครับ ว่า เพราะว่าเห็นมีข่าวบอกว่าในเวลานี้พรรครวมไทยสร้างชาตินี่อาจจะไม่สามารถ ที่จะปกป้องกระทรวงพลังงาน
เอา ครับ
เอาไว้ได้อีกต่อไปแล้วหรือเปล่าหรือมีความ พยายามที่จะขอแลก จากกระทรวงพลังงานไปเป็นกระทรวงอื่นใดหรือไม่นะฮะคุณนพรัตน์ได้ยินข่าวนี้ แว่วๆออกมาบ้างหรือยังครับว่านี่จะเป็นกระทรวงแรกที่จะเป็นปัญหาในการเจรจาต่อรองกันครับ
ครับก็ได้ยินมาครับว่าเขาต้องการที่จะเอากลับไป แล้วก็ได้ยินมาอีกว่ากระทรวงพลังงานเนี่ย ก็ มีปัญหากับหลายฝ่ายนะมีปัญหากับคนที่มีผลประโยชน์นะครับ ก็การที่ไม่มีคุณเศรษฐา อยู่แล้วนะคนหนึ่งเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือต้องดึงกระทรวงพลังงานกลับมาเป็นของพรรคเพื่อไทย นะครับให้ อยู่ภายใต้การบริหารงานของเพื่อไทย นะฮะ แต่คุณ พีรพันธ์จะยอมหรือเปล่านะครับคุณพีรพันธ์จะยอมไหม
อืม อืม
เขาคุณพีรพันธ์เขาก็ มีนโยบายเรือธงของเขานะในการลด ค่าใช้จ่าย ลดราคาพลังงานเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีต้นทุนชีวิตนะต้นทุนธุรกิจเนี่ยต่ำลงนะครับ ก็เขียนกฎหมายก็คงจะใกล้เสร็จแล้วมั้งเพราะแกเขียนมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ายังไม่เปิดเผยให้บุคคลภายนอกได้รู้นะว่ากฎหมายร่างของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไร นะครับ
ครับ
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะฮะ คุณพีรพันธ์ก็น่าจะไม่ยอมปล่อยมือ นะ
อืม อืม
ถ้าคุณพีรพันธ์ปล่อยมือเท่ากับคุณพีรพันธ์ ก็ไร้จุดยืนนะไม่กล้าที่จะต่อสู้กับความถูกต้อง กับสิ่งที่ตัวเอง ตั้งนโยบายไว้นะแล้วก็ประกาศให้สังคมได้รู้แล้วแต่พอมาถึง ในการ ต่อรองเป็นครม.นะ ก็ ปล่อยไปนะฮะปล่อยไป
ครับ
ไม่ได้ต่อสู้เพื่อที่จะทำให้ ในสิ่งที่ตัวเองอ้างว่าจะมีประโยชน์ มหาศาลกับสังคมไทยเนี่ย
ครับ
นะ ก็เพียงแค่เอาตัวรอดเห็นท่าไม่ดีก็ ย้ายไปอยู่กระทรวงอื่นขอให้ได้เป็นรัฐมนตรีอย่างนี้ คุณพีรพันธ์เนี่ย ก็ไม่น่าทำนะผมว่านะคุณพีรพันธ์ก็มีเป้าหมายของเขานะ ไม่ใช่นักการเมืองที่ จะ อะไรอ่ะใครดึงใครลากอะไรไปตรงไหนก็ได้ขอให้ได้เป็นรัฐมนตรี หรือเขาอาจจะเป็นเราก็คงจะเห็นในอีก2 สัปดาห์ต่อไปไปหน้า
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณพีรพันธ์นั้น ก็เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้ออกอาวุธ
ยังเลย
หลักยังไม่ทันได้ออกที่ผ่านมาก็แค่ประคองตัวไป
ครับ
ประคองตัวไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟ ฟ้าอันนั้นก็ประคองตัวไปอ้าวหน่วยละ4
ครับน้ำมัน
บาท 18 ตังค์ก็ประคองตัวไป ค่าน้ำมันเอาละตอนแรกก็ไม่เกิน
ครับ ครับ
ดีเซลไม่เกิน30อ้าวต่อมาไม่เกิน33อ้าวไม่เกิน34ก็ประคองไป นะครับ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ใช้วิธีการประคองนะฮะ
ครับ
เห็นมีข่าวลือบอกว่าคุณพีรพันธ์นี่แอบไปสอบถามข้อมูลสำคัญจากทางซาอุ ว่าถ้าจะซื้อน้ำมันตรงจากซาอุนี่มันจะลดได้ไหมเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับครับครับ
นะฮะ และประกอบกับเรื่องสำคัญที่คุณนพรัตน์พูดถึงว่าคุณพีรพันธ์นั้นหมายมั่นปั้นมือว่าอาวุธหลักของเขาก็คือเรื่องของกฎหมายพลังงาน ที่เขาลงมือร่างเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อาวุธหลักยังไม่ทันได้ออกนะครับฉะนั้นคุณนพรัตน์ก็จึงคิดว่าคุณพีรพันธ์นี่ น่าจะต้องปกป้องกระทรวงพลังงานเอาไว้เพื่อที่จะให้อาวุธหลักของเขา
ครับเพื่อที่ จะเอา
ออกมาได้ใช่ไหมครับแต่ว่ากำลังในมือ
ครับใช่ครับ
มีสลุดกระสุนปืนใหญ่มีกำลังในมือพอจะไปสู้รบปรบมือกับฝั่งที่เขาจะมาเอาไปไหมล่ะนี่ก็คือโจทย์นะครับเลยจะบอกว่า
ครับครับ
คุณมีสสกี่คนคุณมีใครสนับสนุนอยู่กี่คนอะไรประมาณอย่างนี้คุณพีรพันธ์ ไม่รู้จะมีจุดนี้ สู้ได้ไหมเพราะว่าทีแรกที่ได้กระทรวงพลังงานมาเนี่ยถ้าตามข่าวก่อนหน้านั้นก็คือเนื่องจากว่าพลังของลุงตู่ยังมีมากอยู่ช่วงโน้น ช่วงก่อนไปเป็นองคมนตรีนะครับเพราะว่าลุงตู่แคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติก็น่าจะมีพลังคุยกับใครได้รู้เรื่องอยู่ แต่ตอนนี้ลุงตู่เป็นองคมนตรีเนี่ยลุงตู่ก็ไม่น่าจะมา ช่วย back up อะไรได้มากเท่าไหร่แล้วหรือเปล่านี่ไงก็เป็นโจทย์ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องจับตาดูใช่ไหมครับว่าคุณพีรพันธ์จะเอายังไงนะฮะ
ครับ ครับครับ แต่ปัจจัยทางการเมืองมันก็เปลี่ยนไปในทางที่ พรรคเพื่อไทยก็มีความต้องการที่จะรักษาอำนาจ รักษาเก้าอี้นายกไว้ให้ได้นานที่สุดนะฮะ
ครับ
เขาก็คงไม่พร้อมที่จะแตกหักกับพรรคใดพรรคหนึ่ง
อืม
นะครับ ถ้าคุณวีรพันธ์เนี่ย
อืมอืม
นะคุณวีรพันธ์เนี่ยไม่ยอมมาเนี่ยก็ลำบากใจนะฮะ ก็ลำบาก
อืม อืมอืม
นะครับ แม้ว่ารัฐบาลจะ ไม่ถึงขั้นกับล้มไปแต่ว่ามันก็งอนแง่นมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็เป็นสายล่อฟ้านะขณะนี้ มวลชน ข้างนอกที่เขาไม่ชอบระบอบทักษิณมาแต่เดิมเนี่ยก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง นะ คุณจตุพรก็อาจจะเปิดเวทีได้คนเยอะขึ้นนะหลอมรวม คน อะไรออกมาต่อสู้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นจริงมากขึ้นนะ
อืม
ความเคลื่อนไหวกันถูกไหมฮะ
อืมอืม แล้ว ก็
บ้านเมืองก็ไปไม่ได้ฮะบ้านเมืองผมดูนะคือไปแบบ ลากกันไปอ่ะ นะฮะ
ถูลู่ถูกังไป
แล้วไป ถูลู่ถูกกลางกันไปแล้วก็ วันหนึ่งมันก็จะต้องมีประเด็นอะไรใหญ่ๆขึ้นมาที่จะ เผชิญหน้าแตกหักกันนะ
ครับ
ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ สภาชุดนี้จะอยู่ได้ไม่ครบนะ ไม่ครบเทอมอาจจะ2 ปีนะ2 ปีกว่าอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะ อีก1 ปีถัดจากนี้มีเหตุการณ์ทางการเมืองอะไรน่าจะ เป็นเรื่องที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
คนไม่ยอมรับเยอะครับ
อ๋อฮะ
คือ319 321นี่มันไม่ได้มีความหมาย
ครับ
ไม่ได้มีความหมายเลยเพราะว่า คือ ประชาชนคนไทยเขาเบื่อนักการเมืองเก่า นักการเมืองไอ้ชุด ที่ เป็นแบบ คน400-500 คนที่มันผลัดกันอยู่พรรคโน้นพรรคนี้นะ มาใช้อำนาจแทนประชาชนแล้วก็ มาบริหารประเทศชาติแต่ว่า ไม่ว่าสมัยไหนนะฮะมันก็ไม่มี สิ่งใดที่ทำให้เห็นว่ามันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติโดยนักการเมืองพวกนี้
ครับ ครับ
ประชาชนก็เลยสั่งสอนด้วยการที่ไปเลือกพรรคก้าวไกลไงฮะจากการเลือกตั้ง ปีที่แล้ว
ครับ
แม้แต่ลุงตู่ยังคนยังไม่เอาเลย
ครับ
เพราะว่ากลัวลุงตู่มาสมาคมคบหา กับพวกพรรคเก่าๆนะฮะ
อืม
ก็อยากให้ไป แต่พออยากให้ไปมันก็ได้ คนหนุ่มนะที่เลือดร้อนไฟแรงนะ จะเปลี่ยนแปลงสังคมทุก มิตินะมันก็ไปไม่ได้อีกเนี่ยคือ ติดทางตันนะกับดักประเทศไทยก็มันอยู่ตรงนี้ นะครับ
ครับ โอ้ มอง ตามที่คุณนพรัตน์พูดนี่ รู้สึกว่า เศร้าเลยนะครับว่ามันไม่เห็นทางไปจริงๆนะฮะวันนี้ก็มีคนมาเติมอ้าวคุณปิยบุตรก็มาช่วยเติมให้นะฮะว่าได้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนี่เท่ากับว่าเป็นอะไรนะเขาใช้คำว่ารัฐสมบัติเหรอ
<laughs>
<laughs> รัฐสมบัติ นี่เขาก็มาหยอดมาเติมอะไรแบบนี้เข้าไปมันก็ทำให้
ครับ
อารมณ์ของสังคมเนี่ยมันก็ กำลังจะ หาทางไปไม่ถูกอยู่แล้วก็เติมถูกเติมเข้าไปอีกถูกหยอดเข้าไปอีกเรื่อยๆ นะครับ
อืม อืม
นี่ เอาคุณ จตุพรเองที่คุณนพรัตน์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยคุณจตุพรที่บอกว่าคุณจตุพรเนี่ยจะมา ประมาณว่าปลุกม็อบไหมเนี่ย ก็ ตอนนี้
ก็นัดแล้ว
เท่าที่ฟังแกเนี่ยนะฮะ แกก็ปลุกมาตลอดแล้วนะฮะรอแกรอแกนัดเฉยๆ
ครับ แต่ไม่มีคนมา แต่ไม่มีคนมา แต่ถ้าตอนนี้อาจจะมีคนมาละ
เอานี่แหละ
เออ
แล้วแกก็จะเอาแกก็บอกอีก บอกว่ายิ่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยยิ่งพังเร็ว นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนั่นก็เป็นเรื่องของแกซึ่ง มันจะสามารถที่จะนำพาไปสู่ตรงไหนตรงไหนอย่างไรแต่ว่าเรื่องของม็อบเนี่ยอันเนี้ย มี ผู้ที่พูดเหมือนกับคุณนพรัตน์หลายคนแล้วผมก็ฟังมาหลายท่านแล้วนะครับว่า คนที่ไม่ชอบคุณทักษิณ ของเดิมเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นคือของเดิมก็เพิ่มอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีความถี่
ครับ
ต่อไปก็จะ มีโอกาสที่จะ ขยายผลต่อไปมากขึ้น คือมันเรื่องของเรื่องมันมีหัวเชื้ออยู่หัวเชื้อจากกรณีของคุณทักษิณเองที่เดินทางกลับมาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาปี 66 เรื่องของการอยู่ชั้น 14 นั่นก็เป็นหัวเชื้อชั้นดี ทีนี้
ครับ
พอมาประกอบกันกับ ถ้าเกิดคุณทักษิณ หรือคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ เดินอะไรที่ทำให้ เกิดมีคนไปเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในลักษณะการครอบงำรัฐบาลครอบงำนายกอุ๊งอิ๊ง หรือ อะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โห แหมก็นึกถึงภาพเลยว่าอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรต่อนี้อะไรจะตามมาหรือไม่นะคุณนพรัตน์ครับ